ลงหมู่10อ่ะ
มาเลย
มาเลยครับมาเลย
มาเลย
แม่รีบมา
มารีบมาโอ้ประธานสภาวัด
ตามเที่ยวนี่มันสูง มาแล้วครับ หนึ่งสอง พร้อมนะครับหนึ่งสอง โอ้หล่อๆสวยๆครับ
มาเอากดไลค์กันเดี๋ยวกดไลค์นี่กันเอากดไลค์นี่ว่าที่นี่มี
แม่เอา หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะขอมา
โอ้ไม่ได้ถ่ายตัวเอง ไม่ถ่ายที่เดียว
นะครับ
เอาแฮมแฮมอ่ะเอา
ก่อนจะถึง ไม่โจ้เลย
โอ้เดี๋ยวถ่ายพี่ติ๋มเดียวก่อนแป๊บนึง ขอเดียวภาพเราจะไปลงปกขอเดียวขอเดียวขอเดียว
แลนด์สเคปนะ เป็นร้านขาย อุปกรณ์ก่อสร้าง มีไส้ แต่งสนามแต่ง สายอยู่ แต่ผมมั่นใจว่า มีที่แก่ฮั่น ว่าปีแล้วนะที่แก่ เพียงแต่
เจ้าโอไม่ถ่ายกันนายกจะ จะไปแล้วเหรอ ฮะ โอเค สวัสดีนะคะ ขอโทษขออภัยเมื่อกี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะ ไป ดูแม่น้ำโดดน้ำดีกว่ามั้ง เย็นดี
คนลงมาหมดแล้ว อันนี้เสานะพี่โซนเนาะ
อันนี้เป็นเสาใช่ไหมพี่น้อย
แต่ก่อนมันเป็นโบสถ์
เป็นวิหารหรือเป็นโบสถ์
เป็นวิหารนะ
ดูแม่น้ำสวย มุมกว้างเหมือนกันนะ สวัสดีทุกท่านนะคะติไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
เดินรอบเนาะ
ใช่บรรยากาศ นี่นะคะ สวยงามนะคะ นี่เป็นเจดีย์กุด นานหลายปีและปี 2000เขาเรียกว่า652 สวัสดีค่ะสวัสดี อาจารย์สวัสดีค่ะ
ก็น่าจะเปิดมกราหรือกุมภาเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาต หนีกล้อง
มากูดีกูดีแล้วใจมึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดูบรรยากาศ จุดตรงนี้ ในหมู่บ้านนี้นะคะ บ้านจัดสรรนี้นะคะ แล้วก็เขาเรียกพระธาตุ เจดีย์เขาเรียกว่าเจดีย์กุดนะคะ นี่เจดีย์กุด ความ แล้วก็ประมาณ652ปีนะคะ ที่ผ่านมายังไงถ้าไหนอยากรู้รายละเอียดเนาะก็เข้าไป search ใน Google ได้นะคะ เจดีย์กุดนะคะ ที่แม่เหียนะคะ ดูแม่น้ำ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นชื่อว่าใครเข้ามาบ้าง ขอบคุณนะคะ12 ล้านดวงใจนะคะ พี่ปั๊บอยู่ใช่ไหมคะยังไงเดี๋ยวท่านที่ได้ เงินรางวัลเนาะได้เงินรางวัลเมื่อคืนนี้เดี๋ยวติ๋มจะกลับไปติ๋มจะทำการประสานงานโอนให้นะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดต่อติ๋มมาทางไลน์ก็เดี๋ยวกลับไปก่อนเนาะติ๋มจะ งั้นทางไลน์ให้นะคะ เว้ยร่วง น้ำร่วง แดดร้อนตอนนี้แดดร้อนมาก